ไปไหน สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวนะครับ กล้องถอยหลังนะฮะ อันนี้ติดตั้งในรถเบนซ์นะฮะ V class นะครับ เป็น V class ตัวใหม่นะ 2019 นะฮะ เพราะคันนี้เนี่ยไม่มีกล้องมาจากโรงงานนะฮะ แล้วก็เรามาติดตั้งเพิ่มโดย ทีมงาน HMSTHAILAND นะครับผม โอเคหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ ระบบไฟต่างๆนะฮะก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะระบบเสียง นะครับไม่มีไฟโชว์นะฮะระบบแอร์ต่างๆ ก็ทำงานปกติเหมือนเดิม นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาลอง ดูกล้องถอยหลังกันนะครับ ก็เข้าเกียร์ถอยเลยนะฮะ ปั๊บ ภาพก็จะตัด นะฮะเป็นกล้องนะครับ กล้องพร้อมกับเส้นนะฮะเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ เส้นก็จะโค้งตามนะฮะสังเกตว่าเส้นโค้งตามนะครับ เลี้ยวขวา เส้นก็โค้งตามนะฮะเหมือนเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เหมือนมาจากโรงงานเลยนะฮะ อันนี้ภาพก็ คมชัดแล้วก็มุมมองที่กว้างนะฮะมุมมองกว้างมากเห็น ด้านบนด้านล่างด้านข้างเห็นหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอีกทีนะฮะ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ภาพตัด เดินหน้าภาพหายนะครับ โอเค สวยงามมากครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ